สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายปีของมือถือ Samsung นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นนี้ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีความสวยงามในเรื่องของสเปคก็ใช้งานได้ดีทุกอย่าง ท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวนะครับ ดูพรีวิวหลังการใช้งานก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ว่าคลิปวันนี้เรามาดูราคาโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับ ในเรื่องของสเปคนั้น Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้าน เลนส์ macro ห้า ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็น Samsung Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง หน่วยความจำก็ให้แรมมา แปด กิกะไบต์นะครับ ROM หรือว่าความจุมี สอง แบบให้เลือกก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์ รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ สี่ สี นี่ก็เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี รุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานั้นปัจจุบันก็มีการปรับลดราคาลงมาหลายล้านเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ นี่นะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มี สอง รุ่นให้เลือกนะครับ ก็คือ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย ส่วนคนที่อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มีให้เลือก สอง ความจุนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องใหม่ประกันศูนย์ไทย จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ สี่ สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มีให้เลือก สอง ความจุนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่ง เครื่องศูนย์ไทยรับประกันศูนย์ Samsung นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วย จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วยังมีส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือก สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้ ไปดูราคากันที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ก็ได้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือก สาม สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ร้านที่ สอง สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือน แล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือกครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ มาดูกันว่าโปรจากค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาน่าสนใจที่สุดสำหรับโปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนธันวาคม ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ด พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้สำหรับการย้ายค่าย ส่วนคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมไปถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหนึ่งร้อย บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกัน ทุกโปรจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับส่วนคนที่อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับเป็นโปร dtac สบายเปย์สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผ่อนโดยที่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพัน นะครับราคาเหลืออยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สาม สีนะครับวิธีการสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ ais ได้นะครับหรือว่าเราจะไปซื้อที่หน้าร้าน ais Shop ก็ได้นะครับส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคา เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีก็คือสีดำแล้วก็พิเศษถ้าเราซื้อวันนี้นะครับรับฟรีเป็นกระเป๋า Care Bear นะครับมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตรงนี้มีแถมให้ด้วยสำหรับรายละเอียดของโปรโมชั่นนะครับมีให้เราเลือกหลายแบบไปเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรของลูกค้า True Move H ซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ได้ที่ราคา เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกสิบสี่ บาทนะครับค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายแล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับส่วนลูกค้าใหม่สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ บาทนะครับแล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับแล้วก็มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ทุกโปร มีสัญญา สิบสอง เดือนแล้วก็ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาททุกโปรนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดในเดือนธันวาคมสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ จากทั้ง Lazada Shopee นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ก็กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ดูราคาแล้วนะครับ ดูโปรแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุด ก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ